ครับเดี๋ยวผมก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาดูวิธีการล้างบั้งไฟขนาดสองนิ้วนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่สามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเช็ดนะครับ เช็ดเกลี้ยงนะครับขั้นตอนที่สองก็คือไล่ความชื้นนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สามก็คือฉาบน้ำนะครับ ฉาบน้ำหรือว่าเสียบน้ำก่อนจุดนะครับ หลักๆเราก็จะมีอยู่สามขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมีวิธีการทำแบบไหนนะครับแต่ละขั้นตอนเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ ก็กรอกปกตินะครับ ไม่ไม่ต้องไอ้ไม่ต้องแช่ไม่ต้องมานะครับ กรอกเข้าไปแล้วก็กระแทกพอพอถึงหัวนะครับกระแทกดังก๊อกก๊อกแล้วก็เทน้ำออกได้เลยนะครับ ครับพอถึงก็เทน้ำออกได้เลยนะครับ ครับก็หลังจากที่กรอกน้ำแล้วนะครับเราก็ จะมาเช็ดน้ำออกนะครับแต่ละเหล็กก่อนนะครับ เช็ดน้ำออกก่อน ครับยัดเข้าไปแล้วก็ลูบออกเลยนะครับ ครับก็จะมีอยู่สามขั้นตอนหลักๆนะครับ อย่างที่อธิบายไปนะครับ ตอนมีน้ำเราอย่าไปโยกนะครับ ยัดเข้าไปแล้วก็ ดึงออกเลยนะครับเนี่ยครับ ถ้าเราโยกเดี๋ยวรูมันจะขยายนะครับ ยัดเข้าไปแล้วก็เช็ดออกเช็ดออกอย่างเดียวนะครับ นะครับเช็ดน้ำออก ก็จะมีสามขั้นตอนหลักๆที่อธิบายไปนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือว่าเรา เช็ดอย่างเดียวนะครับ เช็ดออกให้เกลี้ยงเลยนะครับให้เกลี้ยงให้เหลือแต่ผ้านะครับ พยายามเช็ดออกให้ให้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้ได้เกลี้ยงมากที่สุด นี่นะครับหลังจากเรา นี่นะครับสูบน้ำออก พอแห้งปุ๊บก็เปลี่ยนไม้ต่อไปนะครับ เช็ดออกอย่างเดียวนะครับ หลังจากที่ เช็ดน้ำออกหมดแล้วนะครับเราก็ ไปเริ่มที่ยอดนะครับ ยอดนี้ก็หลักการเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกันก็คือว่าเช็ดออกอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่มีการ ทิ้งขี้หรือว่าหมาขี้ไว้นะครับ ยอดนี้ นะครับกระแทกแล้วก็เช็ด กระแทกไปเรื่อยๆนะครับถ้า ถ้ากระแทกใกล้จะถึงแล้วให้เราให้เราหยุดเช็ดออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้ยอดหลวม นี่ครับช่วงที่เรากำลังกระแทกยังไม่ถึงเราก็เช็ดออกอย่างเดียวนะครับ เช็ดออกเช็ดออกลูบออกอย่างเดียว นี่นะครับ พอ พอกระแทกเข้าไปใกล้จะถึงแล้วนะครับให้เราหยุดเช็ด นี่นะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วมือนะครับ นี่นะครับหนึ่งนิ้วมือ ที่ว่าก่อนก่อนจะถึงจุดที่ว่าที่ว่าเรามาร์กไว้นะครับ หนึ่งนิ้วมือนะครับ หลังจากนี้ปุ๊บเราก็ต้องค่อยๆเบาลงแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราเช็ดออกอีกเดี๋ยวอาจจะทำให้ยอดหลวมนะครับ หลังจากนี้เราก็ กระแทกให้ให้เต็มนะครับให้มันเต็มไม้ไม่ต้องเช็ดออกแล้ว นะครับ ถ้ามันมีความชื้นก็ใช้ผ้าซับซับซับ นี่นะครับ แล้วก็แทก นี่นะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ ให้จำไว้นะครับประมาณหนึ่งนิ้วมือนะครับ หนึ่งนิ้วมือให้เราหยุดเช็ดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเช็ดต่อไปเรื่อยๆยอดอาจจะหลวมได้นะครับ นี่นะครับ ใกล้จะถึงแล้วยอดก็จะมีความ ความเต็มนะครับ ถ้าเราเช็ดไปเรื่อยๆมันอาจจะหลวมนะครับ พอหลวมปุ๊บนะ เราจะล้างแล้วก็ไม่มีผลอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ยอดก็วิธีการล้างก็จะประมาณนี้นะครับ เหลือประมาณหนึ่งนิ้วมือแล้วก็ ค่อยๆกระแทกนะครับกระแทกแล้วก็หมุนกระแทกแล้วก็หมุน นี่ครับ พอถึงแล้วเราก็พอนะครับ นี่นะครับ ครับพอถึงแล้วเราก็หยุดไปก่อน หลังต่อมาเราก็ ครับต่อมาเราก็จะใช้ นี่นะครับ ไม้เช็ดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เช็ดออกอย่างเดียวนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรเลย ตัวนี้เช็ดอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เช็ดออกอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับเช็ดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จนกว่าขี้จะไม่มีนะครับเนี่ยเวลาเราดึงออกมาขี้ก็จะติดผ้าออกมานะครับ นี่นะครับ ดึงแล้วก็เช็ดนะครับ เช็ดไปเรื่อยๆนี่นะฮะ มีเท่าไหร่ก็เช็ดออกให้หมดนะครับ ในขณะที่เราเช็ดนะครับเราจะรู้ได้ไงว่า เราดึงกี่ครั้งถึงจะพอเราดึงไปเรื่อยๆนะครับ ดึงไปเรื่อยๆจนเราจะรู้สึกได้นะครับว่า ไม้มันเริ่มหนืด นั่นก็คือว่าขี้มันเริ่มเกาะผ้านะครับ นี่ครับ พอหนืดปุ๊บเราก็ออกมาเช็ด แสดงว่าขี้นะครับได้เข้าไปเกาะที่ผ้าแล้ว แล้วเราก็เช็ดเช็ดอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเช็ดอย่างเดียว นะฮะขี้เริ่มน้อยลงแล้วนะครับ นี่นะครับเช็ดไป พอเริ่มหนืดๆเราก็ดึงออกมาเช็ดอีกนะครับ นี่นะครับเช็ดไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่ออกเราก็ สามารถนะครับเอาน้ำ ใส่ปลายนิ้วแล้วก็ลูบ ลูบนะครับแล้วก็เช็ด แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าเราจะพอตอนไหน ขี้พอขี้เริ่มหมดนะครับไม้ที่เราดึงเนี่ยมันจะเริ่มเบาครับ มันจะเริ่มเบาเบามือ จากที่เราดึงดึงไปแล้วมันหนืด พอมันหนืดปุ๊บแสดงว่าขี้มันยังมีอยู่ แต่ตอนนี้เราดึงปุ๊บเราเช็ดออกเช็ดออกไม้เริ่มเบา นี่นะครับ เนี่ย เริ่มน้อยแล้วครับเริ่มเหลือแต่ผ้าแล้ว นี่นะครับขั้นตอน ขั้นตอนที่สองคือเช็ด เช็ดจนหมดนะครับ เช็ดจนไม่ให้เหลืออะไรเลย เนี่ย ระยะเข้าไปก็จะเบาเกิดความเบาแต่ไม่หลวมนะครับ แต่ไม่หลวมแต่ก็ไม่คับ นี่นะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะที่ว่าเกลี้ยงแล้วนะครับ นี่นะฮะเหลือเหลือแต่ผ้าแล้ว นี่นะครับเกลี้ยงแล้วพอเกลี้ยงปุ๊บเราก็ ไม้ต่อไปนะครับ ไม้ต่อไปก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็เช็ดไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเวลาเราพันผ้านะครับอย่าให้หลวมนะครับแต่ก็อย่าให้คับ พยายามพันให้มันพอดีพอดีนะครับ นี่ครับพอออกมาก็มาเช็ดนะครับ นี่นะเช็ดไปเรื่อยๆนะครับ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปถ้ามือเราเริ่มจะฝืดเมื่อไหร่นะครับสี่ครั้งห้าครั้งพอมันเริ่มฝืดปุ๊บแสดงว่าขี้มันเริ่มเกาะผ้าแล้วนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับดึงออกมาแล้วก็เช็ด นี่ครับเช็ดก็เช็ดทั้งผ้าเลยนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่ต้องเก็บไว้นะครับเช็ดออกให้หมด นี่นะ นี่นะครับพอได้เช็ดไปรอบสองรอบก็เริ่ม เริ่มมีความเบาแล้วนะครับแสดงว่าขี้เราเริ่มจะน้อยลงแล้วนะ นี่นะครับ อ่าพอเกาะเกาะปุ๊บ มันเริ่มแห้งปุ๊บเราก็ เอามือจุ่มน้ำ เอามาล้างล้างล้างออกนะ หลังจากล้างปุ๊บเราก็เช็ด นี่นะครับ เช็ดแล้วก็ นี่ฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกลี้ยงนะครับ เนี่ยฮะพอมันเริ่มฝืดปุ๊บเราก็ออกมา ออกมาแล้วก็เช็ด เช็ดให้มันเหลือแต่ผ้านะครับ นี่นะ จะเช็ดไปเรื่อยๆนะครับ ครับแล้วเราก็ลองเอามือจุ่มน้ำแล้วก็มาเช็คดู นี่นะครับ จะมีแต่ผ้าเลยนะฮะไม่มีขี้เลย นี่นะครับ อันนี้คือ การเช็ดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือไล่ความชื้นนะครับ อันนี้หลังจากที่เราเช็ดเกลี้ยงหมดแล้ว ทั้งไฟกินทั้งเฟื่องเราเช็ดเกลี้ยงออกหมดแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับไล่ความชื้น ไล่ความชื้นก็เริ่มจากยอดนะครับ เริ่มจากยอดที่เรากระแทกไว้เมื่อกี้นะฮะ การไล่ความชื้นก็คือว่า สีผ้านี่จะเปลี่ยนนะครับจากที่ว่ามัน แห้งๆมันๆอย่างนี้นะครับ เราก็แตะน้ำเข้าไป แตะน้ำเข้าไป ให้มันมีความชื้นนะครับ อันนี้ขั้นตอนที่สองนะครับคือการไล่ความชื้น ไล่ก็ไล่ครบทุกเหล็กนะครับขั้นตอนที่สามเดี๋ยวเราก็ จะเป็นขั้นตอนการเสียบน้ำนะครับการฝากน้ำเสียบน้ำ อันนี้ขั้นตอนที่สองนะครับ ไล่ความชื้น นี่นะครับดึงออกมาอ่ายังไม่ชื้น ยังไม่ชื้นก็แตะเข้าไปอีก อันนี้เป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบน้ำ หลังจากที่เราเก็บเกลี้ยงมาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเช็ดเกลี้ยงเก็บเกลี้ยง ขั้นตอนที่สองก็คือไล่ความชื้น เราก็ขึ้นไปไล่ตั้งแต่ยอดลงมา ครับกระแทกกระแทกไป แล้วการกระแทกนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าจะพอเมื่อไหร่กระแทกกี่ครั้ง ให้เราสังเกตนะครับเวลาเราเอาน้ำเข้าปุ๊บ แล้วเราก็กระแทกเข้าไป มันจะเกิดความความเหนียวความหนึบนะครับ อันนั้นคือให้เราพอ นี่ครับพอกระแทกไปที่แรกมันก็จะลื่นๆ พอกระแทกกระแทกไปมันเหมือนกับอ่ามันมันเริ่มจะงวดเริ่มจะเคี่ยวขึ้นนะครับเริ่มจะมีความเหนียวขึ้นเราก็พอ พอปุ๊บเราออกมาเช็ค การเช็คก็คือเอาแตะแขนอย่าถูนะครับถ้าถูมันจะดำให้เราแตะแขนเฉยๆนี่นะฮะ นี่ คือมีความชื้นนะครับ แต่ถ้าเราถูยังไงมันก็ดำ ให้เราวางลงไปเฉยๆ นี่นะครับ แสดงว่ามีความชื้นแล้ว ถ้ามีความชื้นแล้วก็พอนะ พอ อ่า ต่อไปก็ไม้ เหล็กไฟกินนะครับ การไล่ความชื้นก็เหมือนกันนะครับ ปาดน้ำเข้า ปาดน้ำเข้านะครับเนี่ยปาดให้เปียก ปาดให้เปียกแล้วก็ อ่าแล้วเรายัดเข้าไปจะพอเมื่อไหร่ เราก็ดึงไปเรื่อยๆนะครับสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งอ่าพอเริ่มมีความเหนียว พอเริ่มมีความเหนียวปุ๊บหยุดเอาออกมาดู นี่นะฮะ แต่เขาชื้นแต่ว่าเขาจะ ไม่มีขี้นะครับ ชื้นแต่ว่าเกลี้ยง นี่นะครับอันนี้ยังไม่ค่อยชื้น แล้วก็ปาดน้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่ง น้ำแล้วก็โยกไป โยกไปเรื่อยๆนะฮะ จนเรารู้สึกว่ามันเริ่มเหนียวเริ่มหนืดขึ้นมาแล้วเราก็พอ อ่านี่นะฮะ มีความชื้นสีผ้าจะเปลี่ยนเลยนะครับ เราจะมองว่าผ้านี้ออกดำเลยนะฮะ ออกดำออกชื้นนะฮะ นี่นะครับ อ่าพอเสร็จปุ๊บ ก็ไม้ถัดมานะครับ เหมือนกันนะครับไล่ความชื้นแล้วก็ ปาดน้ำเข้า เข้าแล้วก็โยก ครับรู้สึกว่ามันเริ่มหนืดเริ่มเหนียวมือเมื่อไหร่ก็ ดึงออกมาอ่า นี่นะผ้าเปลี่ยนสีเลยนะครับ ถ้ามันยังไม่ชื้นเราสังเกตได้ก็คือว่ามันจะออกขาวๆนะครับไม่จะไม่มีความดำเลยแต่ว่าดำของเราเนี่ย มันจะไม่มีไม่มีขี้เลยนะครับเนี่ย สังเกต มันดำมันชื้นแต่ว่าไม่มีขี้นะครับจะเหลือแต่ผ้าเลย อ่าอ่าเราก็ ทำซ้ำไปอีกรอบนึงยังไม่ค่อยชื้นก็ ทำไปอีกรอบนะ นี่นะครับ พอดึงออกมาปุ๊บ เราจะสังเกตสีผ้านะครับ เนี่ยมันจะดำนะครับ จะดำจะมีความดำความฉ่ำนะครับ นี่แสดงว่าชื้นแล้วนะครับ ถ้าชื้นแล้วปุ๊บ เนี่ยนะพอขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนการเสียบน้ำนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะจุด ขั้นตอนแรกก็คือเช็ดเกลี้ยง นะครับเช็ดเกลี้ยง ขั้นตอนที่สองก็คือไล่ความชื้น นี่นะครับขั้นตอนที่เรากำลังทำอยู่คือไล่ความชื้นนะฮะ ส่วนขั้นตอนที่สามนะครับเป็นขั้นตอนการเสียบน้ำครับหลังจากที่ว่าชื้นหมดแล้วนะครับ ชื้นหมดทั้งสามไม้แล้วอ่าเราก็ลองเช็คยอดอีกทีหนึ่ง นะครับ เช็คยอดอีก ถ้าชื้นก็สามารถเสียบน้ำได้เลยนะครับ เช็คยอด ออกมาดูที่ว่ามันชื้นไหม เราก็ลองแตะดูอ่าชื้นนะครับยังชื้นอยู่เหมือนเดิม อ่าขั้นขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ เป็นขั้นตอนการเสียบน้ำ การเสียบของทั้งค่ายนะครับ นี่นะครับจะใช้ปลายจุ่มนะครับประมาณหนึ่งเซน อาจจะไม่เห็นนะขออภัยด้วย นี่นะใช้ปลายจุ่มประมาณหนึ่งเซน แล้วก็ ช่วงประมาณสามนิ้วนะครับ ตรงทางเข้านี่นะฮะ สามนิ้วตรงทางเข้าเราก็ลูบให้เปียกเลยนะฮะ นี่นะฮะเป็นขั้นเป็นวิธีทำของทางค่ายแล้วนะครับ เพราะตรงนี้กันกันไฟมันเข้าไปเร็วนะครับ เวลาเนี่ยจุดสตาร์ทมันอยู่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะฮะ เวลามันสตาร์ทบึ้มเราก็ตัวนี้ก็สามารถช่วย save ได้นะครับ นี่นะครับลูบตรงโคนประมาณสามนิ้วให้เปียก แล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะฮะ จึ๊บเข้าไป แล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับ หมุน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 นะครับ หมุนสักประมาณสี่รอบห้ารอบ กะว่าข้างในเขาคงจะเหนียวนะครับให้มันงวดงวดเหนียวเหนียวหน่อย แล้วก็ดึงออกนะครับ นี่นะ เป็นขั้นตอนการเสียบน้ำยอดนะครับ ขั้นตอนต่อไป เหล็กไฟกินนะครับ การเสียบน้ำการฉาบน้ำนะครับ แล้วปาดเข้าไปไฟกินนี่เราจะทำแค่รอบเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเอาให้เปียกเลย หลังจากนั้นแล้วก็โยกนะครับ โยกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเริ่มจะเหนียวนะเราจะรู้สึกได้ว่า มันเหนียวนะครับพอเหนียวแล้วเราก็พอ นี่นะครับ จะรู้สึกว่าเริ่มหนืดขึ้นหนืดขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่านี่นะ พอหนืดปุ๊บนี่นะฮะ มันจะมีความฉ่ำนะครับ จะมีความฉ่ำแล้วก็ จะมี เขาเรียกว่าอะไรเป็น จะมีไอ้มันจะเคลือบขึ้นมาหน่อยนะฮะจากที่ว่ามันเกลี้ยงๆมันก็จะเคลือบขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นี่คือการฉาบน้ำนะครับก่อนจุด อ่าอันนี้เหล็กไฟกินนะครับรอบเดียวพอ ต่อไปเหล็กเฟื่องนะครับ เหล็กเฟื่องเหล็กเฟื่องนี่จะทำสองรอบนะครับ จะฉาบสองครั้ง ครับ แล้วก็ปาดน้ำเข้าไปให้เปียกนะครับ พอเปียกปุ๊บเราก็โยกเลย โยกไปเรื่อยๆนะครับโยกจนกว่าจะเหนียว พอเริ่มเหนียวปุ๊บเราก็ดึงออก นี่นะครับ นี่นะ มันมันจะดูเหมือนกับมีหน้า เหมือนกับมันจะเคลือบหน้าขึ้นมาหน่อยนะ แต่ไอตัวนี้ให้ทำสองครั้ง นี่นะครับทำครั้งแรกแล้วก็ปาดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โยกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยโยก นี่ครับพอเหนียวก็พอนะครับ นี่นะครับ นี่นะ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็พร้อมจุดแล้วนะครับก็ใส่ต้อได้เลย นี่นะครับวิธีการทำก็ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับที่ว่าพี่ๆน้องๆนะครับ ขอกันเข้ามาให้ทำคลิปให้ดูหน่อย ครับบางครั้งบางทีเราก็ วิธีการล้างของเรากับของเขามันก็อาจจะ ไม่เหมือนหรือว่าเหมือนคล้ายกันหรือเปล่าแล้วก็ไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นในการล้างเนี่ยคนชอบก็เยอะนะครับคนไม่ชอบก็เยอะ มันเป็นสิ่งที่ว่าผมต้องคิดมากและคิดหนักนะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับ พวกพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ว่าทำบั้งไฟใหม่ๆนะครับแล้วก็ อยากจะรู้นะครับวิธีการล้าง ครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนอะไรก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ